สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZERO-G วันนี้แอดจะพาทุกคนไปเปิดม่านตำนานที่เคยหลับใหลอยู่ใต้ผืนทรายมานานกว่า 3,000 ปี เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาฟังกันเลยค่ะ
Until finally,
ถ้าเราพูดถึงอียิปต์โบราณ หลายคนคงนึกถึงพีระมิด มัมมี่ หรือฟาโรห์ในภาพยนตร์ใช่ไหมล่ะคะ แต่รู้ไหมคะว่าก่อนศตวรรษที่ 18 โลกของเรายังไม่รู้จักฟาโรห์เลยแม้แต่น้อย จริงๆ นะคะ ในตำราเก่าแก่ของยุโรป ไม่มีแม้แต่คำว่าราเมเซส หรือฮัตเชปซุต ไม่มีใครรู้ว่ารูปวาดบนวิหารแปลว่าอะไร ไม่มีใครเข้าใจอักษรเฮียโรกลิฟเลยสักนิด อารยธรรมทั้งอารยธรรมถูกกลืนไปกับผืนทราย ปล่อยให้ลมร้อนจากทะเลทรายซาฮาราพัดผ่าน โดยไร้เสียงใดๆ ที่จะบอกว่าที่นี่คืออดีตของโลก จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในปี 1798 เมื่อจักรพรรดินโปเลียนแห่งฝรั่งเศส บุกอียิปต์พร้อมนักวิทยาศาสตร์ 150 คนค่ะ ใช่แล้วค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การยึดครอง แต่มันคือการค้นพบ พวกเขาบันทึกทุกอย่าง วาดภาพ ถ่ายแบบ แกะลวดลายโบราณ สิ่งที่พวกเขาพบกลายเป็นหนังสือเล่มโตที่เปลี่ยนโลกเลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดถูกพบโดยบังเอิญค่ะ ณ เมืองโรเซตตา ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ ทหารฝรั่งเศสคนหนึ่งขุดเจอแผ่นหินสีดำที่กลายเป็นกุญแจแห่งประวัติศาสตร์ทั้งใบ แผ่นหินนั้นคือ Rosetta Stone แผ่นศิลาอาถรรพ์ที่มีจารึกถึง 3 ภาษา คืออียิปต์โบราณ เดโมติก และกรีกโบราณ มันเปรียบเสมือน Google Translate ของยุคโบราณเลยล่ะค่ะ กระนั้นเอง เวลาก็ล่วงเลย จนกระทั่งฌองฟรังซัว แชงโปลิอง เด็กหนุ่มอัจฉริยะผู้คลั่งไคล้อักษรโบราณ เขาเรียนภาษาตั้งแต่เด็ก จำศัพท์ได้เป็นพันๆคำ และเมื่ออายุเพียง 32 ปี เขาก็ถอดรหัสเฮียโรกลิฟได้สำเร็จ โลกทั้งใบถึงกับต้องหยุดหายใจค่ะ จากวันนั้นเสียงของฟาโรห์จึงเริ่มพูดได้อีกครั้ง ชื่อของราเมเซส โอซิริส หรือคลีโอพัตรา ไม่ได้เป็นเพียงภาพวาดบนกำแพงอีกต่อไป มันคือเสียงจากอดีตที่เล่าผ่านแผ่นศิลา ผ่านกระดูก ผ่านทราย เป็นเสียงที่บอกว่าเราเคยอยู่ตรงนี้นะ และทั้งหมดนี้ก็คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ ต่อจากนี้เราจะพาทุกคนย้อนเกิดไปไกลยิ่งกว่านั้น ไปดูว่าก่อนฟาโรห์ก่อนพีระมิด ผู้คนในดินแดนนี้มีชีวิตกันอย่างไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Zero G ด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะ